อยากเห็นประเทศไทยเป็นแบบไหน ขึ้นอยู่กับพวกเราทุกคนนะครับ ผมบอกไว้เลย มันดู อุดมคติเหลือเกินเนาะคำพูดนี้ มันดูไกลตัวเหลือเกินนะครับ แต่ผมยืนยันว่าเป็นสิ่งที่เป็นแบบนั้นจริงๆ ทำไมบ้านนี้เมืองนี้เราก็บอกว่ามันเลวร้ายเหลือเกิน นักการเมืองเลวเหลือเกิน ข้าราชการไม่มีประสิทธิภาพเลย มีแต่ทุนผูกขาด มีแต่ความไม่ยุติธรรม มีแต่ความสองมาตรฐาน อะไรนะ คุกเอาไว้ขังคนจน คนรวยเป็นอภิสิทธิชน เราพูดความพวกนี้ได้ครับ แต่คำถามคือแล้วเรา จะแก้ปัญหาพวกนี้ได้ยังไง มันต้องขึ้นอยู่กับ จุดเริ่มต้นนะครับ ขึ้นอยู่กับเราครับ เราต้องเอาความรับผิดชอบ ในการที่จะทำให้ประเทศไทยเป็นแบบไหนกลับมาอยู่ที่ในมือเราให้ได้ก่อน หมายความว่ายังไงนะครับ หมายความว่าจุดเริ่มต้นคือหนึ่งถ้าเราว่าอะไรเขาแบบไหนเราก็อย่าทำแบบนั้น ถ้าเราว่าเขาโกงเราก็อย่าโกง ถ้าเรา ว่าเขา สองมาตรฐานเราก็อย่าสองมาตรฐาน ต่อมาเราก็ต้องยืนหยัดในความถูกต้อง เราจะต้องไม่นิ่งเฉยกับสิ่งที่มันดูแล้วผิด เราจะต้องไม่นิ่งเฉยกับคนที่โกง เราจะต้องไม่นิ่งเฉยกับ อะไรที่มันเป็นสองมาตรฐานอีกต่อไป มันถึงจะแก้พวกนี้ได้ครับ ไม่งั้นนะเราก็คงต้องมีหน้าที่คือบ่นอย่างเดียว แล้วก็เอาความรับผิดชอบทั้งหมดไปบอกว่ามันทำไมไม่ทำอย่างนั้นทำไมไม่ทำอย่างนี้ทำไมไม่ทำอย่างนั้น และสุดท้ายก็จะไม่มีใครทำอะไรเลยครับ คิดอะไร พูดออกมาครับ เห็นอะไรบอกออกมาครับ ไม่ชอบอะไร อะไรไม่ยุติธรรม อะไรไม่ถูกต้อง ต้องยืนหยัด และต้องเป็นตัวอย่างให้เป็นตัวอย่างจริงๆของคนไทยที่เราอยากเห็น นะครับ สิ่งที่ผมเรียกร้องก็คือคนไทยทุกคนครับ เรามาร่วมมือช่วยกัน ออกแบบอนาคตของประเทศไทยด้วยกันเถอะ เรามาร่วมมือร่วมใจกันไม่นิ่งนอนใจในสิ่งที่ผิด เราจะยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องเป็นมีคุณธรรมและเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเราและลูกหลานของเราต่อไป เนี่ยครับคือสิ่งที่ผมอยากจะเรียกร้อง แล้วเอาความรับผิดชอบมาอยู่ในมือเราครับ ผมเชื่อว่าถ้าเราทำแบบนี้ เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ ไม่มีหนทางอื่นเลยครับ ฝากไว้นะครับ สวัสดีครับ